เรื่องแจ็คแบ็กโฮเนี่ยพี่นีจะบอกแบบนี้ครับเมื่อเช้าได้พูดในต่อๆไปแล้วคือผมผมผมก็เชื่อว่าเขาเองเนี่ยก็เขาเป็นสายนี้เออต้องบอกแบบนี้พี่ลานีบวัด,ดีพี่ยาบวัด,ดีนะเขาเป็นสายนี้แล้วก็เขาเองก็ อาจจะอยากได้เอ็นเกตอะพู้นตรงไม่มีอะไรหรอกอยากได้เอ็นเกตแต่พฤติกรรมที่ทําไปเนี่ยมันมีมันมีปัญหาไงเพราะว่าด้วยตัวประชากรและนิสัยใจ,ใจคอคนญี่ปุ่นเนี่ยมันชัดเจนนะเว้ยมัน,ม,นมันไม่ได้เป็นคนแบบมาแบบนี้นะสมาาเขาจะมีระเบ,บียบเขาจะมีแบบความเข่งคัดในสถานที่ของเขาอะพี่พพัฒสอนสวัสดีค่ะนะ นะแล้วเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีวินัยค่อนข้างเยอะนะแล้วสถานที่ตรงนั้นเนะี่ยมันเป็นสถานที่ที่เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นจุดที่เขาจะใช้ถ่ายเพื่อจะไปไปโปรโมทอะแล้วคุณไปทําแบบเนี้ยมันก็มีปัญหาซึ่งตอนนี้ปัญหาอีกหนึ่งคดีที่เข้ามาคืออ่าเอานะครับไอ้ร่างกายออกนอกรถนะครับในขณะขับรถบริเวณทางด่วน โดนอีกนะแช็กโดนอีกนะเดี๋ยวจะบอกให้ที่มันเป็นรูปคลิปที่คลิปที่สามหรือคลิปที่สี่อ่ะที่เขาเอาหัวออกไปเอาตัวออกไปเพื่อจะไปเมาส์เรื่องรถที่เป็นรถของ Google อ่ะนั่นแหละมันอยู่บนทางด่วนแล้วเขาเปิดซันรูฟแล้วเอาตัวออกไปผิดอีกนะครับอันนี้คือแบบหนักนะหนักนะคือมันกลายเป็นว่า ตอนนี้ในกระแสนะมันมีการตอบโต้ของแจ็คในบางข้อความที่มันดูรู้สึกว่าเขาไม่สำนึกในอารมณ์ว่ากูไปทำอย่างนี้ที่อินเดียไม่เห็นเป็นไรพอทำที่ญี่ปุ่นทำเป็นนุ่นเป็นนี่ทำไมเหรอเซฟญี่ปุ่นทำไมไม่เซฟอินเดียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแจ็คก,ก็ไม่น่าไปตอบอะ่ะจริงๆแล้วอะ่ะคืออยากให้แจ็คอะ่ะทำแบบนี้แล้วก็สำนึกและใครที่คิดจะทำแบบแจ็คก,ก็จงดูไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ไม,ไ,มไม่สมควรเท่านั้นแหละจริงๆ คือไม่อยากให้ประชาชนเน่ยเขามองในมุมที่ไม่ดีเวลาด่าภาพรวมมันด่าภาพคนไทยแต่ก็ต้องบอกชาวต่างชาติตรงๆนะคือไม่ใช่ว่าแจ็คทำแล้วไม่จะเป็นอุปนิสัยของคนไทยทุกคนนะเว้ยต้องบอกก่อนนะเพราะล่าสุดเนี่ยก็มีชาวญี่ปุ่นอะ่ะไปลวนลามอ่าไอเนี่ยไอพนักงานที่ท,ที่ที่ก็เป็นเจ้าของร้านตัดผมอะ่ะผู้หญิงอะ่ะที่พัทยา เราก็ไม่เคยดา่าประเทศญี่ปุ่นนะเราก็ด่าพฤติกรรมของแต่ละคนที่ก็ทำนะวันนั้นญี่ปุ่นสามคนด้วยนะเข้าใจป่ะฉะนั้นสิ่งที่แจ็คทำมันเป็นการกระทําผิดโดยส่วนบุคคลมันไม่ได้คนไทยเป็นแบบนี้ทุกคนที่ไหนล่ะถูกต้องไหมฉะนั้นคือเราต้องแยกแยะแหละเรื่องของเรื่องนะเรื่องของแจ็คนี่คิดว่ากลับมาเมืองไทยก็น่าจะโดนนะน่าจะอาจจะมีการโดนตักเตือนค่อนข้างเยอะนะนะอ่ะมาที่เรื่องชายแดนครับ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่ <c oughs> หลกระแสจะจบเนี่ยทางพี่กุ้งนะครับเดินทางกลับมาจากอุบลราชธานีแล้วก็กำลังจะขึ้นเครื่องต่อประมาณสามโมงครึ่งนะครับเครื่องสี่ร้อสาสิกลับไปที่โคราชแล้วก็เดินทางไปอุบลน,นะครับ <c oughs> ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนทหารทุกคนพร้อมหมดนะครับ <c oughs> พร้อมมากแล้วฝากให้ผมช่วยพูดทีว่า นายกพร้อมกี่โมงนายกครับนายกพร้อมกี่โมงครับทหารชายแดนพร้อมมากต้องก็1สิบต้องกับสิบ <c oughs> <c oughs> นะต้องกสิบต้องกับสิบทุกคนพร้อมหมดครับรอคําสั่งจากท่านนายกคนเดียวนะครับว่าจะเอาอย่างไงนะครับนะเขาถามอยู่นะครับแล้วสิ่งที่ตอนนี้เกิดขึ้นท่านนายกเองฟังดีๆนะครับท่านก็มีส่วนร่วมตรงนี้ด้วย ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลปัญหาตอนนี้คือเจ้าหน้าที่อบตอผมไม่ผมไม่อยากบอกผมไม่อยากจะแฉนะว่าที่ไหนนะเจ้าหน้าที่อบตอที่อยู่บริเวณริมชายแดนเป็นเฮียอะไรเขาสั่งยาเนี่ยเพราะเด็กอะมันไม่สบายคนแก่ติดเตียงมีทหารบางคนโดนยุงกัดนะ ต้องเข้ามารักษาเพราะเกรงว่าจะเป็นไข้เลือดออกนะเขาสั่งยาเนี่ยทำไมเขาสั่งท่าึงไม่ได้ยาและคพูดว่าถ้าหารได้ยาไปเยอะแล้วเนี่ยอย่าพูดอย่าให้คุณต้องแฉว่าเป็นอบตอไหนนะฝากท่านอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยช่วยบอกลูกน้องท่านด้วย ไม่ได้ไปลบไอ้เฮียก็ต้องให้ยาเขาเขาเจ็บป่วยอย่าให้กูต้องบอกว่าที่ไหนนะกูบอกก่อนนะและสุดท้ายเนี่ยมึง,ต,งต้องถึงขนาดให้ในายพลโทรไปหาเลยเหรอถึงจะจ่ายยาได้เนี่ยลบก็ไม่ได้ลบไอ้เฮียเก็บไปทำเฮียยาเดี๋ยวแม่งเอายาบากองให้แม่งแดกให้หมดเลย นี่คือเสียงจากคนที่เขาไปอยู่ที่ชายแดนและเขาไปนคนที่เอาเอกสารเนี่ยนะเซ็นให้มึงอ่ะสองวันก็ยังไม่จ่ายจนเขาต้องในพลนะไปโทรคุยหามึงอ่ะมึงถึงจะจ่ายยาออกมาเขาไม่ได้เอายามึงไปขายเขาขอประทานโทษทีนะครับที่เสียงดังไปหน่อยฟิลลิ่งมันได้เขาฝากบอกผมมา นะครับแต่ถ้ากูถามเขาอีสองสาวันว่ามึงยังไม่ปรับปรุงกูจะแฉว่าออกมาต่อไหนโอเคไหมนะอนุทินชายวิทยุคุณครับดูแลลูกน้องด้วยดูแลลูกน้องด้วยนะครับนะมันคือปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับแฉเดียวนี้ยัอย่างอย่งอย่งให้แม่งแก้ตัวก่อน ให้แม่งแก้ตัวก่อนถ้ายังไม่แก้ตัวเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นะอยู่ที่นี่ใช่ว่าจะไม่รู้นะครับนะฉันั้นคือผมบอกเลยว่าการเจ็บป่วยเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่สําคัญนะไม่ใช่เฉพาะทหารนะชาวบ้านที่เขาต้องออกจากบ้านมาอยู่ศูนย์อุปย์เนี่ยบางคนเนี่ยที่ล่าสุดนี่คือคุณยายนอนติดเตียงนะครับนะตอนเนี้ยเขาต้องเข้ามาเอาอยาในกรุงเทพไปสแปมคิดดูแล้วกันน่ะ ต้องเข้ามาที่กรุงเทพวันนี้คือเข้ามาเอายานะเว้ยเดี๋ยวรอให้มันปรับปรุงก่อนอย่าเพิ่งไปแฉมันเดี๋ยวรอสองวันก่อนวันนี้จะพิพาถ้าสองวันนลนะยังไม่มีการปรับปรุงนะมึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูจะบอกให้เนี่ใครยังไม่ติดตามฝากติดตามนะครับสั่นกระดิ่งสับสไครให้หน่อยนะผมจะให้คุณดูว่าคนที่ติดตามผมในเฟซบุ๊กที่สองหมื่นเมื่อไหร่ผมจะให้ของเขา YouTube ถึงหมื่นเมื่อไหร่ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้3วันหมื่นหกพัว่าคนละถึงสองหมื่นปุ๊บเดี๋ยวแจกของกาเลยนะฉั้นเคยังไม่ติดตามเดี๋ยวฝากติดตามด้วยอะไรที่มันมีประโยชน์เนี่ยหรืออะไรที่มันสามารถที่จะทำได้ผมก็จะมาบอกนะผมก็จะมาพูดคุยให้ฟังมาเป็นเสียงสะท้อนนะ่ะจากคนที่เขาลงไปในพื้นที่จริงๆเขาอยู่ในพื้นที่นะครับเขาต้องคอยดูแลคนเจ็บคนป่วย ล่าสุดก็เหยียบกับระเบิดยังไงนะครับเมื่อสองวันก่อนนะฮะเนี่ยพอมันมาเจอพวกอบตอเจอคนพวกเนี้เข้าใจไหมมันก็มีความสะท้อนในความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบแบบนี้วะเข้าใจปะเขาเองก็เป็นข้าราชาการเหมือนกันนะเว้ยแล้วผมจะบอกให้นะไออบตอจา๋าคนที่เขาไปเซ็นเอกสารขอ,อยาจากคุณเนี่ยนะเขาเป็นผู้การ แต่มึงเห็นเขาเป็นผู้หญิงไงมึงก็ไม่รู้ไงเขาแต่งชุดธรรมดาไงเข้าใจไหมมันต้องพูดแบบนี้พี่มันไม่ได้หรอกคือณวันนี้ผมเข้าใจนะว่ามันเป็นความมาเป็นอำนาจของคุณแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่านวันนี้มันเป็นความเร่งด่วนพี่รู้เปล่าว่าไข้เลือดออกนี่นะพี่ถ้าไม่รักษาหรือไม่รีบมีการสกัดมันเร็วเนี่ย คนที่เราเห็นอยู่แล้วเรารู้จักคือใครรู้ว่าที่ไปแล้วตุยอ่ะปอทิษฎีอะ่ะพระเอกช่องสามอะ่ะพี่รู้เปล่าเพราะไอใ้ใครเล็ดอ,ออกนี่แหละแต่ที่อาการมันยังออกไม่มากเพราะทหารเหล่าเนี้ยเขาฝึกมาเขาฝึกมาพี่แต่ถามว่าถ้ามันเนื้อลังอยู่ในร่างกายเนี่ยมันตุยนะพี่ประมาณสามเดือนจริงๆฉะนั้นยาเนี่ย คุณก็รู้อยู่มันเป็นเรื่องสําคัญในการลบนะเว้ยพี่ผมจะบอกให้นะอาหารนะเว้ยยารักษาโรคแม่โคตรสาคัญเลยนี่ขนาะดมึงจะให้เขาไปลบให้เขาไปเสียสละมึงแม่งยังไม่ยอมทําให้เขาเลยแค่เรื่องแค่เนี้มันมันไม่ได้อะ่ะมันตลกอะ่ะเฮ้ยจิตสํานึกหน่อยฮะไม่ชอบมึงเปออ็นอบตแล้วมึงตกลองยังไงวะเนี่ยกูงงมากเลย นี่เขาให้ผมมาพูดนะเนี่ยผมก็ต้องพูดอะ่ะเขาพร้อมกันหมดเนี่ยเขาถามว่าคนที่จะสั่งการได้คือท่านนายกเนี่ยยังไงอะคือเขาอยู่ในป่าพี่เขาคอยที่จะดูเกี่ยวกับเรื่องของอ่าความมั่นคงอยู่ริมชายแดนคิดว่าน่าจะโดนแบบยุงกัดแหละเพราะอาการมันออกเท่านั้นแหละนะครับ แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่ใช่ว่ากองทัพเขาไม่ให้ให้งบนะที่เขามาเอายาเนี่ยเพราะเขาเอางบจากกองทัพมานะกองทัพให้งบมาก็จะต้องมาจัดการนะครับส่วนตรงนั้นน่ะมันคือเขาเรียกว่าจุดเร่งด่วนเพราะว่าปัญหามันคือคุณต้องเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารที่อยู่บริเวณริมชายแดนที่มีการถ้ามาสมทบนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับรวมถึง ประชาชนชาวบ้านที่ต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์อพยพมันมีทั้งคนแก่และเด็กนี่แหละคาถามเวลามันมเจ็บป่วยอะ่ะมันก็ต้องใช่ไหมพี่เข้าใจเดี๋ยพูดป่ะไม่มีใครอยากเจ็บอยากป่วยพี่เข้าใจไหมนี่แหละนี่คือเสียงสะท้อนจากชายแดนที่ผมเพิ่งคุยเมื่อกี้นี้นะงบเดี๋ยวนะอนุมัติไวใช่ไหมฉนั้นคือนะเราก็เปกระบอกเสียงให้กันนะนะ คือไม่ได้มีอยากจะโจมตีหรืออยากจะอะไรนะถ้าผมอยากจะโจมตีเดี๋ยวผมอยากจะแบบสร้างแสงของผมอบผมบอกชื่อไปแล้วฉะนั้นคือผมจะให้โอกาสนะนะใครที่เห็นคลิปนี้นะคุณไม่รู้อ่ะคุณเป็นอบตอที่อยู่ติดชายแดนตรงไหนอ่ะแต่ละจังหวัดคุณก็รู้อยู่แล้วแบบนะให้ความร่วมมือหน่อยเชื่อเดียนะครับนะให้ความร่วมมือนิดนึงนะเราคือคนไทย เขาคือคนที่เสียสละให้เราด้วยนะครับเราก็อยากจะให้มันจบให้ไวที่สุดแล้วกลับมาสู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุดทุกคนเป็นกำลังใจกันหมดนะฮะอาหารน้ำยารักษาโรคต้องมีสมุนใช่มันขาดไม่ได้หรอมันจะขาดยังไงคนเรามันต้องเจ็บต้องป่วยต้องอยูต้องกินเมื่อวะใช่ปะ่ะเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากให้เราอ่ะช่วยบอกทีเราก็พยายามจะบอกนะอยากให้รู้ไม่ใช่หรอกนะ คือทุกอย่างคุณอยากให้จบเร็วผมถามว่านะวันนี้ท่านนายกก็ยังไม่สั่งการให้มันชัดเจนว่าจะเอายังไงจะจบยังไงพอทหารเนี่ยหรือชาวบงชาวบ้านที่เขาอบพยพก,กันไปหรือคนที่ไปอยู่ตรงชายแดนเขาเจ็บป่วยยงยาก็ช้สามสี่วันถึงจะได้โอ้แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะผมเชื่อโดยการตั้งข้อสังเกตของผมเองนะเราเป็นญาติพี่น้องคุณเจ็บป่วยอะ่ะคุณจะหยิบให้กินทันทีได้อะ่ะเพราะคุณมีอำนาจในการจ่ายไง อยากให้ผมพูดแบบนี้ดีกว่าพูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันจะน่าเกลียดแต่ผมก็พูดแล้วแล้วกันแต่ผมตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะเดี๋ยวอี่สองวันผมจะโทรไปถามเขาถ้าดีขึ้นก็ไม่ว่าอะไรแต่ไม่ดีขึ้นเดี๋ยวเขาเปิดเลยเดี๋ยวเขาเปิดชื่อเลยจะได้รู้ๆกันนะนี่ยังไม่บอกจังหวัดนะถ้าผมบอกจังหวัดนี่รู้เลยเาง่ายๆยังไม่บอกยังไม่บอกนะ เป็นคนไทยช่วยเหลือกันครับนะเราจะดูแลซึ่งกันและกันยามที่มาถึงจุดๆที่มันต้องมีกำลังใจก็ดีความช่วยเหลืออะไรก็ดีนะเดี๋ยวเขาจะติดต่อผมมาตอนเย็นพี่กุ้งแล้วก็เดี๋ยวเขาจะประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของน้ําทิพไม่ใช่น้ําพริกที่จะส่งไปบรรสุกนะครับคือผมเพิ่งรู้นะ4ี0้มิเนี่ยจัน์พุธศุกร์สาวันนะครับเฮ้อเห็นแล้วก็แบบเหนื่อยนะสงสารนะ <c oughs> <c oughs> คือที่ผมบอกไปอะ่ะเพราะผมติดต่อแกไม่ได้สองวันเพราะตรงบริเวณริมชายแดนเขาตัดสัญญาณหมดเลยตัดสัญญาณนะเพื่อจะไม่มีการจับนะสงสารคนอยู่ชายแดนสงสารเขาก็เหมือนเรานี่แหละแต่หน้าที่เขาอะ่ะไม่เหมือนเราส่งไปชายแดนเขาปลุกร้อยร้อยเดียวจริงๆได้ขายร้อหกิบ นะแต่ถ้าไปชายแดนร้อยเดียวร้อยเดียวเลยนะทุนน่ร้อยหกสิบแต่จริงมัน220บาทขายนะแต่เดียตอนนี้ไม่มีขายส่งไปชายแดนอย่างเดียวก่อน250กระปุกนะกระปุกละร้อยเดียวเดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้คนที่ช่วยน้ำพริกมาน่าจะอยู่ในนี้แดะพี่วรรณพาสามกระปุกพี่นิดหนึ่งพี่โบกแก้วสาพี่สุจารีสองพี่รัตนาสาม ก็ถึงบอกว่านะวันเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดทุกคนเนี่ยที่อยู่บริเวณริมชายแดนที่เป็นประชาชนนี่นะพูดเป็นเสียงเดียวเลยนะว่าไม่อยากให้มีการเจราจารแบบนี้เพราะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเพราะเขาเชื่อว,ว่าเขมรเนี่ยแม่งเชื่อไม่ได้เว้ยเขาถึงอยากให้ทหารเนี่ยหรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ช่วยจาัดก,การให้เด็ดแบบเสร็จเด็ดขาดอ่ะเออต้องบอกแบบนี้เว้ยซึ่งเราก็รู้สึกแบบนั้นนะนะเราอ่ะขาดความชัดเจนไปหน่อยเราอยากจะให้ความชัดเจนอยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยให้ความชัดเจนให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนน่ะเออผมว่าเรื่องเนี้ยแม่เป็นเรื่องที่ดีหนูช่วยสมทบสารกระปุกจัดไปที่สุนิสาใช่ไหมเนีคนละ3สามสองสองเดี่ก็หมดแล้ว นะคือผมเชื่อนะถ้าทุกอย่างมันสามารถที่จะสำเร็จเด็ดขาดได้เนี่ยมันจะเป็นของขวัญของคนไทยในปีนี้เลยนะคนพิมพ์หาผมอบบบอกพี่เดียรไใป,ปี2 5 6พันาสิปมันแย่จังมีแต่เรื่องแย่ๆบอกเฮ้ยอย่าคิดมากเรื่องบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องแย่ที่เราแก้ไขไม่ได้เช่นแผ่นดินไหวเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราน้ำท่วมนะ อาจจะมีการแก้ไขที่ดีขึ้นในปีหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการระบบน้ําซึ่งผมเองก็ท่วมที่บ้านเข้าใจป่ะแต่เรื่องของชายแดนเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีการสั่งการที่ชัดเจนให้เร็วๆนี้แล้วนะเพราะมันเห็นหมดแล้วอะ่ะคือประชาชนหรือหรือสมาคมโลกที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่าเขาเห็นหมดแล้วอะเนาะเข้าใจว่ะสแกมเมอร์ไทยตัวอีกหนึ่งเนี่ยศพที่สี่แล้ว ขอบคุณมากเลยครับนะครับท่านสวนะนักมนุษยสิทธินะนักมนุษยสิทธิออกมายังเนี่ยออกมาออกมาอะไรยังยังใช่ไหมใช่ไหมนมนุษยสิทธิอะไร package, สักอย่างนะสอวอะไรนะติกตักทิกตักทิกตักทิกตักสอวอะไรนะเขาชื่ออะไรนะอะไรวะที่เขาเป็นสิทธิอ่ะสิทธิมนุษยชนอ่ะเชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะอ๋อสงสัยยังไม่ออกมาเพราะว่าอาจจะเจ็บคอเหมือนอาจานเบียร์ไม่มีเสียงใช่แต่พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์ได้ไม่ใช่เหรอเขาไม่แล็ยจะยพิมพ์เลยมีข่าวลงมีข่าวลงว่าเขาเนี่ยนะมีเขาเรียกว่ามีคดีในประเทศไทยนะน้องคนที่เสียต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะ จะมีคดีคดีผมไม่รู้ว่าจะมีคดีหรือไม่มีคดีในประเทศไทยอ่ะแต่ถ้าไปเสียชีวิตโดยการทำร้ายจากกลุ่มแสแกมเมอร์ที่กัมพูชาเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นคนไทยนะมึงไม่มีสิทธิ์ไปทำแบบเนี้ยกับมนุษย์ด้วยกันนะฉะนั้นไอ้จุดเนี้ยศพที่สามพี่ปาา่าสวัสดีพี่สวัสดีสวัสดีครับก็ที่นี้นะผมก็เลยมีความเชื่อเลนว่าไอ้น้องผู้หญิงเ่ยที่ผูกคอ อาจจะโดนผูกคอนะเขาใจเดียพูดไหมศพที่สามเนี่ยคือที่นี่นะแล้วศพที่สี่ที่โดนตีอ่ะก็คือที่นี่นะ, 4, นะนนะฉะนั้นถ้าจะต้องมีกิปเพ่นยิงผิดนะตัวไข่เนี่ยมันลอยผิดระบบขอให้ลงที่นี่เลยนะขอให้ลงที่นี่เลยนะ พรลงที่นี่เสร็จปุ๊บนะก็น่าจะดีขึ้นอนะ่ะอาจาระบบระบบในการปล่อยไข่อาจจะผิดอะไรอย่างเงี้ยนะเอาที่นี่เลยนะแรงเงียบกิ๊บจริงๆเงียบกิ๊บเลยไม่เมีใครออกมาเลยนะมีแต่ข่าวช่วยกัะบระโคมออกเพราะมันคือคนไทยไงใช่ไ เขาจะมีเขาดงคดีในประเทศไทยไม่รู้หรอกแต่เขาไม่ควรไปเสียชีวิตด้วยวิธีแบบนี้ที่กัมพูชาเนะี่ยคนกัมพูชาก็าผมไม่แขวนเยอะนะตอนเนี้ยเข้ามาในข้อความอะแล้วผมเข้าไปเช็คดูตัวของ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 ,ของยุทธมันอนะมันก็เอาผมไปแขวนที่กัมพูชานะแต่มาอยู่กัมพูชานะมันไม่ได้อยู่ไทยนะนะี เร็วๆนี้น้องส่กูจะโดนไอ้บอยด่านะแต่กูก็พร้อมแล <c oughs> นะ้วบอยวันไหนว่างๆมาสนามกลางดีกว่าบอยกูไม่ไปกัมพูชามึงไม่ต้องมาไทยไปสนามกลางกันดีกว่านะชวนบอยไปสนามกลาง <c oughs> แงประเทศมันนี่นะถ้าถ้ามีวันคุณรู้ว่าว่าหนึ่งปีอ่ะหนึ่งปีในประเทศไทยอะมันจะมีวันวันหนึ่งเขาเรียกวันโกหก วันโกหกคุณรู้วะเนี่ยอยู่กัน600้อยบาคนใครยังไม่ติดตามฝากติดตามสั่นกระดิ่งสับสไลร์ด้วยกดไลค์ให้ด้วยขอไลค์ร้อยสามสิบห้าเพราะเขาเอ้ร้อยสี่สิบเจ็ดเอา 8, 600ร้อยสีิบแปดหกร้อยบาคนแตะหน้าจอสองครั้งหรือเข้าไปที่ไอ้ตรงเนี้ยแล้วคลิกเข้าไปกดซ้ายมือตุวมือเข้าไปวันโกหกโลกใช่หมเออประเทศนี้มีทุกวันนะประเทศอื่นบนโลกเนี้ยแม่งมีวันเดียว แต่กบูชาแม่งมีทุกวันวะ่ะเออแม่งเจ๋งวะ่ะนะแม่งโกโหกยันผู้นำอ่ะคุณเซมแม่งออกมาบอกว่าไอเชลลยสิบแปดคนเนี่ยตุยไปแล้วนะตุยไปแล้วมันบอกกับคนของมันอนะ่ะคิดดูกูแม่งโคตรงงกับแบบไอ้เม่ี้มึงเป็นผู้นํากันยังไงวะมึงมึงมีระบบจัดก,การความคิดกันยังไงวะอไอหุ่มาเดตเป็นนายกอย่างเงี้ยแบบจัดฉากอ่ะแต่ก็ต้องขอบคุณนะ ท่านบุอมนวยการนะของโรงพยาบาลที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีคนเสียชีวิตนะดูดิตลกป่ะคูจัดฉากกันแบบแม่งส่งไม้คือกูกล้าพูดเลยนะว่าพวกมันเนี่เก่งโซเชียลมากเลยนะหิ้วกันโดนยิงไม่มีเลือดนะอยู่ห้องฉุกเฉินห้องไอซูไอสัตว์มีน้ำเกลืออยู่ถุงหนึ่งดูดิมึงก็กล้าหลอกเนาะม,มึงไม่เขินอะวะถามจริง อยู่ห้องไอซีูไม่มีถุงน้ําเกลือถุงหนึ่งแล้วก็ยืนกันเป็นสิบกว่าคนไม่มีแมสใส่ไม่เขินอ่ะวะเป็นกูกูเขินนะมึงเอามึืเอผ้อา,าแบบเนี้ยแล้วมีผ้าผ้าหนึ่งที่ไอไอคนที่แบบสาหัสไอสัตว์มีอมยิ้มอะเฮ้ยอมยิ้มเว้ยอุ้ยกูเนาะอีออกเขินอะอกูไม่กล้านะอย่างเงี้ยฟ้องชาวโลกมาฟ้องชาวโลกโอ้ยกู หัวจะปวดกับแม่งล่าสุดนะรูปปั้นมันมีรูปแบบแหกขาแม่งไปเบมกับทั่วโลกว่ากีฬาบัลเล่เนี่ยคือกีฬาที่เกิดขึ้นจากวัฒนธรรมของมันนะบัลเล่เนี่ย <c> ฝ <oughs> รั่งแม่งก้วอตวอตวอตสตินอะไรเนี่ยงงมากเลยบัลเล่คือ กีฬาที่เกิดขึ้นจากกัมพูชาจริงเหรอเนี่ยครูแองโคตรงงเลยนี่่าสุดนี่เขามาประกวดประกวดนางงามไปไหมที่นางงามนางงามเขาอะคำนี้ต้องการสันติภาพขอให้ไทยหยุดหยุดลุกรนินเป็นมากเลยอดอกยาอ่อน มึงเป็นกระทบประเทศเลยใช่ไหมเนี่ยทาอิมาลีไอ้วุลเซนเนี่ยมาถึงนี้อิโตนิกแล้วแดกอะไรเข้าไปเหรอกินตะขาบไปเหรอเชื้อเหมือนกันหมดเลยเห็นยังเห็นคลิปยังที่นางงามก็พูดอะบ้านมันมีเน็ตหรือว,วะมันมีอินเทอร์เน็ตไหมบ้านมันเนี่ยหรือข่าวสารมันก็ฟังมาจากอย่างเงี้ยบ้าชิบหาย มึงเคยดูข่าวนอกประเทศเปล่าวะกูงงมากเลยเนี่ยไอเรื่องรักชาติกูไม่ว่าหรอกนะเรื่องรักรักชาติเนี่ยไม่กูไม่ว่านะกูว่ารักชาติกูนะแต่มึงช่วยมองด้วยเหตุผลด้วยนะนะไม่มีใครหรอกนะที่ใช้เวทีระดับโลกอะมาเบมประเทศอื่นเขาอะแล้วมึงมาเบมในประเทศเขาด้วยนะมึงไม่กลัว อีเจ๊ขายส้มตำหน้าโรงแรมแม่งไปดักตบป่าววะถามจริงกูเป็นเจ๊ขายส้มตำหน้าโรงแรมกูดักตบอินี่นะอินางงามคนเนี้ยจริงจริง,จ,รง,จ,รงจะดักตบแม่งก็ทิง้งนะกูละงงชีวิตออกมากินขี้ประจำใช่ไหมตลกมากเลยอ๋อก้าสิบสองแล้วกดไลค์กดไลค์เขาหน้าจอสองั้างตึ๊กตึ๊กไลค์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 กูว่าเดี๋ยวต้องมีเกิน 6 4ร้อยสี่ิบกคนขอให้คุณมีความสุขความเจริญน,นะใครกดไลก์ก็ขอให้เงินทองไหลามาเทมาใครกดไลค์ขอสุขภาพดีใครกดไลก์ก็ขอให้เมียตุยไไว่ไ <c> ว <oughs> <c oughs> หลายคนนะภาวนาไปบ่นให้เมียตายไปไวยิ่งบ่นแม่งยิ่งอยู่นานเห็นแนละ้วบ่นไสใช่ไหมตอบไปเลยมั้ยเขมรนี่ปกครองเกาหลีเหนือไมไม่หรอกคือผมก็เลยจะบอกว่า ด้วยมารยาทอ่ะเนะเขาไม่ทำกันนะผมผมรู้สึกแบบนั้นนะด้วยมารยาทเขาไม่ทำกันแต่พอเห็นเขาทำแนละ้วกูก่าเออกูกูจะพูดยังไงคือถ้าเกิดตัวของผู้นำอะ่ะเป็นแบบเนี้ยก็ไม่แปลกใจที่เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะสาธุนะสาธุนี่เรื่องอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องผัวให้ตายไปไบเจมิน,นี่ <laughs> สาธุเรื่องอะไรบอกกูก่อน บอกกูก่อนเนี่ยสาธุเรื่องอะไรเอ้ยจะร้อยแล้วใครจะเป็นคนที่ร้อย9กแล้วใครจะเป็นคนกดไลค์ที่ร้อยจะดููสิ